ธนบัตรบ่มีพะยะค่ะ
พอมีถอยไป
เอาละ ในเมื่อตรวจบนสุคนแล้วพวกท่านกับผ้านะกลับเมื่อกลับว่างพวกท่านสไป
เฮ้ยเดี๋ยว
เดี๋ย ว
มันบ่มีแล้ว
ยังเหลือเจ้าที่บ่ได้รับการตรวจนะโม
สัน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  ยื่นแขนข้างขวาไปเว้ย
ผู้ชายคนนี้มีพิรุธกว่าหมู่เว้ย
เยี่ยม
ทางขวา
มึงเสียงก็ดีนะเกียม
ข้างขวา
ระวังนะเพื่อน
โอ้ยหลอดบ่เนาะหลอดบ่เนาะ
อ้าวข้างขวาผ่านไป
จับได้มึงตายแท้เกียมเอ้ย
ขอข้างซ้าย
ทางซ้าย
ซ้ายเกียมซ้าย
เฮ้ย
นั่นละเกียม
โอ้ย
มันกับขางเดียวกันนี่วะ เฮ้ย
ยื่นทั้งสองขามึงดู
ฮอต
ฮะ
ฮอตมันอมอย่าง
ปากเจ้าอมยังไงเนี่ยใครออกมามึงดู
ผมยังปากปาก
หายออกมาเดี๋ยวนี้
แหวนแหวนแหวน
แหวน
เกียม
ฮะ
กูบอกให้มึงเอาไว้ดีๆ
แหวน
อ่านเบิ่งดูอมาตย์ทรงธรรม
หัวขาดแล้วสวย
แหวน แหวนนี่หลีอมาตย์ธงชัย
มันแหวนหน่อยต้นตระกูลของเสด็จพ่อพิพิสารนี่
นี่แสดงว่า
คนคนนี้ก็คือ
ขอโทษผมไม่ได้ตั้งใจครับไม่ได้ตั้งใจเสียวของมึง
โปรดประทานอภัยโทษเถิดพระองค์พวกบุกขะมีตาหามีแววไหมพระเจ้าค่ะ
ฮะ
แม่นแล้วล่ะพระองค์
ยืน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 ขึ้นพระเจ้าค่ะพระองค์
ทูลเชิญพระองค์
หืม
ยืนขึ้นพระเจ้าค่ะ
ยืน
ยืน
เถิดพระเจ้าข้อป้อมฉันที่หลุดออกจากป่าพระองค์
แม่นเราพระเจ้าค่ะ
คือให้ยืนเนาะบัดนี้เนาะ
คือจากสี่ดอกพระองค์
ยืนไปก่อนยืนไปก่อนยืนไปก่อน
พวกหม่อมฉันนี่ได้รับคำสั่งจากเสด็จพ่อพิมพิสารเสด็จแม่อุไรวัน ให้มาตามหาโอรสของเพิ่น
โอรส
ซึ่งโอรสของเพิ่นนั้น เสด็จพ่อเสด็จแม่เพิ่นสั่งมาว่า ถ้าหากชายคนใด มีดาบ แล้วก็มีแหวน
พี่เวน
นั่นก็แสดงว่าชายคนนั้น คือโอรสของเสด็จพ่อพิมพิสารเสด็จแม่อุไรวัน
โอ้
พวกหม่อมฉันหามีตาหามีแหวนใหม่
โอ้
ทูลเชิญพระองค์เสด็จกลับเมืองกลับวังหาเสด็จพ่อเสด็จแม่เถิดพระองค์พระเจ้า
ดาบดาบ
อ่า
ดาบอยู่ใส่ไอ้ขอดบังดาบด้วย
ดาบเอ่อ
ดาบอยู่ใส่พระองค์
ดาบฟันบอก
คือคือคือจังสี่คือจังสี่เด้อเอา ถ้าเกิดพวกท่านแน่ใจว่าเขาเป็นโอรสแล้วก็นะ เราสิว่าสู่พวกท่านฟังนะ มือหนึ่งเขากับโมเดินทางหอดกลางโคกกลางป่าใหญ่ พวกเขานี่หิวเขาหิวน้ำซื้อเหลือเกิน มองไปทางใดก็บ่เห็นหมู่บ้านจากคน
โอ้
เขาก็เลยคิดว่าตายแท้เฮาสหาย
โอ้
บ่ได้กินข้าวกินน้ำคงตายแน่นอน
โอ้
บังเอิญ เฮาเดี๋ยวไปเห็นต้นมะฮุ่งสุกหน่วยหนึ่งสิ
เมียนแล้ว
เฮาก็เลยคิดอยาก เฮาก็เลยจับดาบเขาขึ้นมา ฟันมะฮุ่งสุกมาถีบ บ่น่าเสืออามาทั้งหลาย
เป็นจังใดพระเจ้าค่ะ
เป็นที่ไหนพระองค์
ดาบเขาหักคอหล่อ
ดาบหัก
ดาบดาบหัก
อืมดาบหัก
แล้วแล้วตอนนี้ดาบอยู่ใส่พระองค์
พอจะดาบเราหักเราเขาเลยเอาดาบถิ่มเข้าไปข้างทาง
มันเมนอยู่บ่
บ่ไปยังหรอกเลยเนาะบ่มีดาบ
มันเมนอยู่บ่
ฮะ
ดาบพันบอกนี่แม่
มันตีมา
ฮะฮะ
ขอ ถึงจะได้กระตามสร้าง
ฮะ
ถึงสิบ่มีดาบแต่ก็มีแหวน
เออ
ชายคนนี้ต้องเป็นโอรสของพวกเราแท้แน่นอน
ดาบพ่อหักดาบพ่อหัก พระเจ้าค่ะ
ทูลเชิญพระองค์กลับบ้านกลับเมืองกับหม่อมฉันเถิดพระเจ้าค่ะพระโอรส
อ่ะเดี๋ยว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 ก่อนอ่า ก่อนสิออกเดินทางเนาะ เฮาก็อยู่โคกอยู่ป่ามาโดน อันพระโอรสแปลว่าหยังซะเด้เฮ้ยบ่ฮู้จักความหมายนี่
โอ้ ไอ้คอด
บ่ฮู้จักบ่ฮู้จัก
พระโอรสนี่ก็คือ
เออ
แนวใส่ตำบักคุงแนวใส่โอ้ย
โอ้ยแนวใส่ตะบะฮุงจังได้เดิน ก็คือลูกของเพิ่นล่ะพระเจ้าค่ะ
แม่นละพระองค์
อ๋อพระโอรสนี่คือลูกของเพิ่น
ลูกชายของพระองค์
ลูกของพระราชา
แม่นล่ะพระเจ้าค่ะ
พระเจ้าค่ะ
เอาละเอาละเอาจังซี่ก็แล้วกันพวกท่านทั้งหลายนะ ให้พวกท่านนี่เดินทางล่วงหน้าไปก่อน เดี๋ยวเฮากับโมนี่ขอเก็บเสียผ้าจักหน่อยเดี๋ยวสิตามหลังไปสิได้บ่ล่ะฮะ
พันจักสันทูตเชิญเสด็จตามหลังหม่อมฉันไปก็แล้วกันเด้อพระองค์เด้อ
อ่าไปไปพวกท่านทั้งหลายเดินทางก่อนเด้อ
ไปอามาตย์ พวกเรารีบล่วงหน้าไปกราบทูลเสด็จพ่อเสด็จแม่จะ
อ่าไป
อามา
ดีกว่า
เอ้ย
ทรงธรรมไอ้ขอด
เราก็ดีใจ
ไปอามาตย์ไปเร็ว
มาดีใจครับแท้
ดีใจอยู่
เป็นหยังเดี๋ยวนี้
ดาบดาบฟันบักฮุงหักอยู่ไหม
โอ้ย
เออ
อยู่ซื่อๆก็ได้เป็นพระโอรสกว่า
แม่นแล้ว
จอย มึงมึงเออกูโดจอยมึงมึงเออกูจอยมึงเห็นเลย้
เออ โอ
สง่าราศีจริงๆ
ราศีจับ
เดี๋ยว
ลูกพี่
มากๆเลย
เอ้ย นี่แหละพวกร้านมันมาไว คาดสิได้บินมากขึ้นดอกเจ้า คำที่พูดเขาว่ามันเมียนแท้ดอกแน่นอน
แม่นอีหลีบ่เฮ้ย
จากที่เอาเสียแหวนไปขายเป็นบ่ อยู่บ่ยากูก็ได้เป็นลูกของพระราชาหมดแล้ว
พูดแล้ว
พวกสูตั้งสี่เขาไม่ต้องห่วงนะสหาย
เฮ็ดจะได้เฮ้ย
พ่อเข้าไปในเมืองได้ว่างแล้ว
จังไหนเพื่อน
บักเคี้ยวเนี่ยกูสิให้มันแต่งตัวมาให้มันดูดีก็นี่
เออ
กูสิให้มึงบอกยางรอเลยการอยู่การกินบ่ต้องเป็นห่วงอยากได้ยังกูนี่สร้างไม่พวกสูหมดเลย แต่ว่าตอนนี้เฮาเตรียมตัวเดินทางเข้าไปเป็นพระราชาดีก็ไป ไปพวกเฮาทุกคนไป
ไปสินะเฮา
จับนิทานฉากไทย อย่าเฝ้านายนี่เมื่อนอนอ่อนซ่อนเดมวนมิตรผู้นั่งฟังยังคงหล่น บทแสดงนี้ขึ้นนี้ผมฉันนั้นว่าสีพระเอกหนุ่ม แฟนแฟนสาวนั่งเป็นกุมขอแรงเชียร์แน่ถอดน้องยามลำลองยิ้มส่งมา ผมสิพามวนแมนแสดงทาวาทศิลป์ยิบสะอ่อนมโนในเตยใส่ใจผู้คอยเต้น ผู้ฟังล้ำใจเย็นไว้สลับไปอยู่คือเก่าหอดยามเศร้าจนสอดแจง แสดงเรื่อง ต่อนิทาน เด้อแฟน เด้อ
ลูกหลานมาออดอ่อนฟังก่อนบ่นั่งอ่าน คำผุนนำผลงานปีใหม่มาเสนอแล้ว แฟนเคยแซวเคยตอน เคยอ่อนสอนแต่ปีเก่า ปีหกสามแล้วเจ้าแฟนยังเต้าดอกอังโฮม นี่จากกันบ่มมคือเก่าย้ำเอาบุญ แฟนยังหนุนคือเดิมทรงเสริมบ่ลาลาง ลูกหลานพากันสร้างผลงานบ่หยุดย่อน การแสดงแต่ปีก่อนมีบอนอ่อนบอนเข็มหวานเปรี้ยวส่วนผสม ปีนี้ลูกหลานขอกราบก้มฝากไว้ก่อนบอนมันผิด พวมเรียนมาเพียงนิดบ่ทันชำนาญจอย ประสบการณ์อาจยังหน่อยกำลังเรียนดอกเขียนอ่าน ฝากโตน้ำหนอทุกท่าน ทุกเมืองบาน ให้ซอยเชียร์ แน่เด้อ
ทรงทำเบย
พระเจ้าข้าพระองค์
เดินทางไปหาราชโอรสของเรา พ่อและบ่รู้
เสด็จพ่อเสด็จแม่ แน่ตอนนี้ราชโอรสของพระองค์กำลังเสด็จเดินตามหลังมาพระองค์พระเจ้าค่ะ
ตามหลังมา
เสด็จ
พระเจ้าค่ะพระองค์
น้องนาง
อุไรวันดีใจ
องค์ชายเสด็จแล้ว
ออกเดินทาง
เสด็จมาแล้วพระองค์
ติดตามหลัง
แน่แล้วพระองค์
ได้เห็นหน้าลูกของเสด็จพี่
เสียงขบวนกำลังตาม
องค์ชายมาแล้ว
ใช่ ขี่ไม่มาจังสั้น
โอ้ โอ้
เกี่ยวเพิ่นเอิ้นเกี่ยว
โอ้โอ้โอ้ โอ้ย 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 สุดยอดเฮ้ยเอาละ เอาละเอาละโอ้ยเอาละ โอ้ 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 โอ้โอ้โอ้
มาลูกมา
ทูลเชิญ
เสด็จเสด็จพ่อเสด็จแม่
โอรสของเฮาพระน้องนาง
ทูลเชิญองค์ชายพระองค์พระเจ้าค่ะ
ลูกหลา
ลูกหลา
นี่คือเสด็จพ่อเสด็จแม่
ขึ้นมาหาพ่อหาแม่มาลูก
อยากมาหาพ่อหาแม่มาลูกมา
ลูกลูกลูก
มาลูกมา
ลูกถวายสังฆทานพระเจ้าค่ะ
อ้าว
มาลูกเอา
โอ้ย บ่แม่นบ่แม่น
อย่าบาจังสั้นเบลูก
ถวายบังคมพระเจ้าค่ะลูกถวายบังคมพระเจ้าค่ะ
ถวายบังคมพระเจ้า
โอ้ย
มา
ให้ลูก
ดีใจหลายมา
ลูก
ให้ลูก
ขึ้น
ลูกมา
นางใส
มาถึงผีน้ำพอกับแม่เลยลูก
สิละยุโคกยุ
เออ
โอ
ป่าโดน้เนาะพี่ก็เลยเว้าบ่ทันได้
เนาะ ลูกเอ
แม่น
สง่า
้ย
แล้วแซวเอ้ย
งามเนาะเสด็จพี
พระน้องนางบุญหลายสายยาวจึงได้กลับขึ้นมาเห็น
อืม
เอาเบิ่งดูบัดนี้ พระน้องนางเครื่องหมายนะที่ลูกของเฮามีหัน
เสด็จพี
อืม
ผู้เป็นแม่ แล้วจึงจับแขนขวา
เบิ่งให้ทั่ว
ขวามาใส่แขนซ้ายปลายตาเบิ่งมองมอง
เห็นบ่
ยังเห็นใจห้องห้องละแม่นจริงละเด้อา
ลูกหลา
เสด็จแม่
ลูกของเฮาอีหลีเสด็จ
ลูกหลา
หลา
ลูกคำเอ้ย
ลูกหลา
บุญเฮาหลายสายเฮากวงกลับคืนมาเมืองหลวงขันสองเจ้าพ่อกับแม่
เสด็จแม่เสด็จพ่อู
คุณเจ้ามาหลายแต่ล ก
โอ้ยหนีไก่กันแต่หลายปีนั่นแม่จนว่าไงสำนีจะมาพอเราพบกัน
สิบกว่าปีพระเจ้าค่ะ
ขันเม่นขึ้นมาแล้วเวียงวางพอสิแตง ยกให้บาขันจอมเพงขันเม่นเป็นเจ้าฟ้าขันแทนทานพ่อแม่คิง เอ้ยน้อง
มามีหาอะไร เสร็จไหมให้
ดาบไปใส่ลูก
ดาบเอ้ยดาบอยู่ใส่ลูก
ดาบ
ดาบเจ้าไปใส่
เสร็จพ่อเสร็จแม่ ดาบลูกบอกพระเจ้าค่ะ
ไปใส่ลูก
ตี
ลูกสิบอกความจริงให้ฟังเสร็จแม่ มือหนึ่งลูกเดินทางมอดกลางโคกกลางป่าใหญ่ ลูกหิวข้าวหิวน้ำเสร็จพอ
โอ้ยเนาะ
บันนี้ บังเอิญลูกเดี๋ยวไปเห็นบักคุ้งสูงก็ทั้งต้นหน่อยหนึ่งเสร็จพอ ลูกก็หิวข้าวหลายข้าวน้ำก็บ่เคยได้กิน
โอ้ยเนาะ
ลูกก็ได้จับดาบลูกขึ้นมา
ใหม่ กาแฟพรีเพรสโซ่คอเลสเตอรอลและน้ำตาล ศูนย์เปอร์เซ็นต์นอกจากนี้ยังมีสารสกัดจากสมุนไพรอีก ยี่สิบห้า ชนิดที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกาย
คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อได้ที่หมายเลข ศูนย์ แปด เก้า สอง ศูนย์ ศูนย์ เก้า เก้า แปด แปด
ถ้าคุณรักตัวเอง คุณจะหลงรักพรีเพรสโซ่
ฟันบักคุ้งสุกผ้าบักคุ้งสุกว่าหนาเสื้อเสด็จพ่อ
เป็นหยังลูก
เป็นอย่างลูก
เสร็จแม่
เป็นหยัง
ดาบลูกหา
โอ้ยดาบ
ดาบ
ดาบเจ้าเนี่ย
แม่นละแซว
พาบักคูฟันบักคูเหลวๆน่ะดาบหัก
ลูกก็เงือนเงือเสด็จพ่อหาได้จะได้บ่ลูกพระเจ้าค่ะ
ดาบหักแล้วอยู่ใส่บ่ได้เอามานํบ่ลูก
ลูกก็เลยเอาทีมขอป้าไปแล้วพระเจ้าค่ะ
เอาทีมเลยมัน
ถึงดาบบ่มีกะยามันเธอเสด็จพี่
มีแต่แหวน
ลูกเข้ากลับขึ้น
มีแต่แหวนก็ลูกเข้า
เสด็จ
ลูกเอ้ยให้พอถามแน่บัดนี้
พระเจ้าค่ะ
อันอยู่ในดงในป่าซื้อจังใด
ซื้อ
ซื้อเจ้าว่าจังได
เสด็จแม่ตั้งแต่ลูกเกิดได้ใหญ่มานี่ลูกก็มีซื้อว่าเกี้ยมพระเจ้าค่ะ
ซื้อเกี้ยม
เกี้ยม
โอ้ย
เกี้ยม
สมาซื้อบ่มวนแท้
ซื้อขี้ไล่
ผู้นี้ซื้อเกี้ยม
ครับ
อันพวกนั้นดิลูกเป็นผู้ใดฮัน
อันอันนี้เป็นพระราชมูพระยาค่ะ
พระเจ้าค่ะเสด็จพ่อหมูบักจ้อยบักเตี้ยบักเขี้ยวยืนกันมาแต่น้อย
บักเตี้ยบักเหี่ยว
ใหญ่แล้วพระเจ้าค่ะ
โอ้ยอยู่ในป่าในดงเป็นผู้ใดไปตั้งซื้อให้
ลูกกับบ่ลูกเสด็จพ่อ
เสด็จ
เกี้ยม
เปลี่ยนซื้อให้ลูกเข้า
พอว่าซื้อเกี้ยมนี่มันบ่มวน พอว่าสิเปลี่ยนซื้อให้เจ้าไม่เสน่ห์บัดนี้
เปลี่ยนซื้อไม่ให้ลูก
ให้มันสมศักดิ์ศรีที่เจ้าเป็นราชโอรสของพ่อ
แม่ละพระเจ้าค่ะ
เกี้ยมนั่นเอาทิ้งไป
ไป
พอสิตั้งซื้อให้เจ้าว่า เจ้าโนน้อยกระร่นทอง
โอ้ เจ้านอน้อยกระล่อนทอง
ทุกทุกคนจำเอานะ ราชโอรสของเราเสด็จเจ้าโนน้อยกระล่อนทองผู้นี้สิสืบทายาทพอก็แม่ต่อไป เจ้านอเอ๋ยพอพระเห็นเจ้าแล้วจังสี่กลับมาเวียงมาวัง ทุกสิ่งทุกอย่างมอบให้เจ้า
เสด็จพ่อพระเจ้าค่ะ ท่านจะสั่นเมดธุระของหม่อมฉันกับเอกแซวแล้วหม่อมฉันขอทูลลากลับบ้าน
เหมือนหน้าที่ของทรงธรรมพอสิมีรางวัลให้อีกนะ
พระเจ้าค่ะพระองค์ไปเอกแซว
กลับบ้านสบาย
เจ้านอเอ้ย
เสด็จแม่
หมู่ของเจ้ามานำกันนะให้เจ้าดูแลเขาดีๆนะลูกนะ
ไม่ต้องห่วงพระเจ้าค่ะ
จังสี่ได้บัดนี้ หมู่เจ้านั่นก็ให้ต้องฐานะถัดเทียมขึ้นมาเงินเดือนอันไหนอันไหนวันนี้พอสิมอบให้เจ้านอเป็นคนจ่ายพวกอมาตย์ไทยขุน ให้เจ้าทุกอย่างสิริราชสมบัติยกให้ลูกเป็นใหญ่เป็นโตผู้เดียว นั่น
ขอพระไทยบรรยากาศเสร็จพอเสร็จ
พอก็สิไปเตรียมสิ่งเตรียมของฮอดมือสันวันดีสิจัดพิธีสู่ขวัญของลูกคืนมาบ้านมาเมืองพอก็แม่เข้าพักละลูก
ขอพระไทยเสร็จพอเสร็จแม่ อ่าเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนทุกคนนั่งซะก่อนเราขอสิขอนั่งก่อนนะ อ่า อามาคนนั้นซื้อว่าจะไหนล่ะเจ้านะ เท่าๆนะ
ซื้อขอดพะยะค่ะ
เราอยากกินน้ำชา
โอ้ อยากกินน้ำชา
เอาน้ำชามา
แล้วสิ
เอ้ย อืมดีมากดีมาก เขาเดินทางมาไก่เราข้อแห้งนะนะจอยนะ
แม่เหรอพระเจ้าค่ะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน อันน้ำชาอยู่นี่แม่นน้ำชายี่ห้ออย่างไร
อ่า น้ำชาอยู่นี่ เป็นน้ำชายี่ห้อ สี่สิบพะยะค่ะ
ฮะ
ยี่ห้อสี่สิบพะยะค่ะ
ยี่ห้อ
ยี่ห้อสี่สิบ
พะยะค่ะ
อ่าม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 าจากลองเมืองสี่สิบมันจะดีบอคือโหงบอ ฮะ โอ้อ่าอ่าอ่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพะยะค่ะ
ฮะ
เพื่อเป็นเกียรติกับเก่ากระหม่อม
ไอ้ควอด เกือบเป็นเกียรติจริงเลยนี่อันนี้องค์ชายด้วยนี่แหม่
ไม่ยังล่ะ
บอกเป็นยัง อ่าขอชนแก้วพะยะค่ะ
ไอ้ควอด
เจ้าเนี่ยเขาแก้วกับเรา
พะยะค่ะ
บังอาจ
โคเจ้าสีรถออกจากมาเลยนี่อันนี้องค์ชายด้วยนี่แหม่
จากเทือนนี่ก็บ่เสียหาย
เชิญ โอ้ยใครอยู่องค์ชายใจดีอยู่
โอ้เข่าทาไว้ เอาละเอาละ พวกเจ้าสุโขทุกคนอยู่ตรงนี้คงจะได้ยินที่ เสด็จแม่เสด็จพ่อได้ก้าวไว้แล้ว เราเองไม่ได้ซื้อว่าเกี่ยมแล้วนะ
พระเจ้าค่ะ
หาพวกเจ้าร้องว่าพร้อมกัน เราเองมีซื้อว่าจังไหน
เสด็จเจ้านอหน่อยกะล่อนท่องพระเจ้าค่ะ
ดีมากเจ้าซื้อว่าอามาตย์ยังฮะ
อามาตย์ธงชัยพระเจ้าค่ะ
อามาตย์ทรงชัย
พระเจ้าค่ะ
เจ้ามีลูกมีเมียหรือยัง
ยังพระเจ้าค่ะ
ท่านมีเมีย
พระเจ้าค่ะ
เอาละ เฮาก็มีหมูมาผู้หนึ่งนะแล้วเฮาติดต่อให้เนี่ยเสียขาวๆนั่นมีจุปุยปุยอยู่นะ เขาแอบปลื้มเจ้ามาโดดอยู่ในป่าแล้วนะ
แอบปลื้มเก้ากระหม่อมแต่อยู่ในป่า
ถูกต้อง
องค์ชายพระเจ้าค่ะ
หืม
ตั้งแต่เกิดมา
อืม
ข้าพระเจ้า บ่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 เคยจักสี่จักเทือพระเจ้าค่ะ
อืม เจ้าล่องเดินทางสายเหลืองล่องเบิง เจ้าจะรู้สึก
ขอพระทัย
เอาละเอาละทุกคนทุกคนเอาจังสิ ตอนนี้เราอยากพักผ่อนแล้วนะแต่พวกเจ้าสามคนจะลืมนะ หมู่เล่าสี่คนนี้พวกเจ้าต้องดูแลเป็นอย่างดี เวลาเขาอยากยังก็ต้องหามาให้เขา เวลาเขาต้องการยังก็ต้องปฏิบัติรับใช้เขาอย่างเต็มที่นะ
บ่ต้องห่วงเลยพระเจ้าพระเจ้าค่ะ
อ่าพักผ่อนตามสบาย
เดี๋ยวพวกเก้ากระหม่อมสิจัดเตรียมที่หลับที่นอนและอาหารการกินให้สมพระเกียรติพระเจ้าค่ะองค์ชาย
เอาดีมากดีมากเอาละ เอามาตั้งสองคนเราอยากพักผ่อนแล้วไปเอาเกี้ยวมา
พะยะค่ะ
เอาละ
เอาเกี้ยวมาเกี้ยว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 มาพี่มาพี่พี่มาพี่ไปเออเออเกี้ยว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 
ทำตัวตามสบายสหายข้า
ทูตเขาประทับเถิดพระเจ้าค่ะ
ไป
ไปท่านอามา
เอาเดินทางอามาตย์ไป
โอ้ โอ้ย โอ้ยหามหาม
มา
มาจากกาวบอนบันยอดสง่าลำไพ ตั้งแต่พี่พระขันชัยมาอยู่เอื้อนนอนค้าง นับแต่วันเห็นหน้าพี่ชายมาอยู่กลางป่า เว้าความใดกะมวนแมงคิดเห็นอายุบ่เศร้า คืนนี้เขาอยู่ห้องบรรทมอยู่บนเตียง นอนบ่เต็มตาหลับคิดนำแต่ทางอาย เคยเห็นชายมาหลายแล้ว นิสัยดีกะว่าพี่ การพูดจากกะเพาะพิงไอ้ยิงลมคมน้ำ คืนนี้เด็กสักใส ได้ยินน้ำหมอกย้อยเป็นโยดฟดละออง ตกลงต้องใช้ค้างว่าแม่นใช้สิมาเว้า ว่าแม่นเสียงฝีเท้าพี่ชายมาจนหน้าลา เสียงน้ำหยาดใช้ค้างว่าแม่นใช้เฮียเอินจนนางเยี่ยมสองประตู หวนคิดเห็นพี่นั้นเป็นคนถูกมาอาศัย คงมีความเก่งใจบ่อาจมาอ่านเว้า นางเลยเดินออกห้อง มาเปิดปองประตูไข่ เอิ้นใส่พี่พระขันใจ ว่าพี่เอ้ย เอ้ยได้ยิน บ่ พี่น้องเอ้ย ตั้งแต่ลำไพ่ได้ส่วนพี่ประคันชัยเขามาเหตุการณ์เหตุงานอยู่ในบ้าน ลำไพ่ก็รู้สึกว่าหัวใจของลำไพ่ ได้หลงมักหลงหักพี่ประคันชัยตั้งแต่แรกเห็น แต่ว่ามืออื่นเศร้า พี่ประคันชัยก็สิได้เข้าไปเหตุการณ์เหตุงานอยู่ในเมืองในวัง เหตุจังใดน้อ ลำไพ่จังสิมีโอกาสได้บอกความในใจ ว่าหลงมักหลงหักพี่ประคันชัย เอาละ แม่นสิเป็นจังใดก็ตามสร้างลำไพ่สิลองเอิญพี่ประคันชัยออกมาถามมึงก่อนนะ แต่ว่าแต่เศร้าปานนี้ พี่ประคันชัยสิตื่นไปน้อเนาะ พี่ประคันชัย พี่ประคันชัย
เสียงคุณลำไพ่ตัวนี่ไหม
ตื่นไปน้อเนาะ พี่ประคันชัยตื่นไปจ้า
เป็นอย่างแต่เอินประกันใช้ตั้งแต่เสาเมือดปันนี้เนาะ
ตื่นไปน้อเนาะ
หรือว่าคุณลำไพ่สิมีหยังสิใส่ประกันใช่เนาะ
คุณลำไพครับ
พี่ประคันชัย
มีหยังสิใส่ประกันใช่นะครับ
ขอโทษหลายๆเด้อที่ลำไพมารบกวนพี่ประคันชัยแต่เช้านั่นจ้า
บ่เป็นหยังดอกครับคุณลำไพ แต่ว่าคุณลำไพมีธุระอีหยังแต่เช้ามืดป่านนี้ล่ะครับ
คือว่าลำไพ มีเรื่องสิบอกกับพี่ประคันชัยสนอกจ้า
มีเรื่องหยังก็เว้ามากครับหรือว่าสิใส่งานอีหยังเนี่ยประกันชัยยินดีครับ
คือว่าจังสีดอกพี่ประคันชัย คุณพี่เอ๋ย เดี๋ยวนี้ที่พกินคู่ผู้หวังหัวมีความหมาย นางชวนชายได้ติดตามมอมพนังจนถึงบ้าน ความต้องการของน้องชายคงมองบ่เห็นแย่
มีหยังสิใส่เนาะ
โชคฉันเยียจังได้พ่อผู้นางน้องปรารถนา ย่านพี่ไปรับจ้างบางทีพี่บ่มายาม ย่านพนังผิดหวังสิบ่มีเวลาเฝ้า คันแม่นผิดใจเจ้า ลำไพนั่งขอโทษคันถือใจพี่เจ้าสิขอซ่อนพี่ผู้เดียว ส่วนว่ากำไฟอาย นั่นสิว่าประการใด นั่งพอใจกับชาย จังคอยมา ดอกวอน เว้า
มีเรื่องหยังกระเบามากครับคุณลำไพ
คือว่าจังสีดอกพีประคันชัย มืออื่นเสาพีประคันชัยก็สิได้เขาไปเหตุการณ์เหตุงานอยู่ในเมืองในวัง ลำไพมีความในใจสิบอกพีประคันชัยสนอกจ้า
มีเรื่องหยังครับคุณลำไพ
ตั้งแต่ลำไพได้พบได้พอพีประคันชัยอยู่สวนดอกไม้ จนว่าได้ส่วนมาเหตุการณ์เหตุงานอยู่บ้าน ลำไพก็รู้สึกว่าหัวใจของลำไพ ได้หลงมักหลงหักพี่ประคันชัยจ้า
คุณลำไพ คุณลำไพ คุณลำไพเว้าอีหลีบ่ครับ
ก็เว้าอีหลีแล้วพี่ประคันชัย ลำไพก็เลยอยากรู้ว่าพี่ประคันชัยเนี่ย ได้คืดคือจังลำไพบ่จ้า พี่ประคันชัย ว่าสู่ลำไพฟังเนี่ยเปียงพี่
ลำไพเอ๋ย เจ้าผู้ล้มย่ำแรงย่านมันแห้งพัดแต่ฝน
ใหม่ กาแฟพรีเพรสโซ่คอเลสเตอรอลและน้ำตาล ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นอกจากนี้ยังมีสารสกัดจากสมุนไพรอีก ยี่สิบห้า ชนิดที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกาย
คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อได้ที่หมายเลข ศูนย์ แปด เก้า สอง ศูนย์ ศูนย์ เก้า เก้า แปด แปด
ถ้าคุณรักตัวเอง คุณจะหลงรักพรีเพรสโซ่